ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ข่าวสารแรกของนี้ครับกับประจำวันที่ 13 เดือนกันยายนของช่วงเช้านี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลฝั่งยุโรปกันหน่อยครับจากทีมดังจากลีกเบลเยียมเมื่อล่าสุดครับได้ทำการเปิดตัวหัวหอกดาวรุ่งชาวไทยครับจากทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแหละครับโดยทางฝั่งของสโมสร โอเอช ลูเวินนั้นครับล่าสุดได้ประกาศเซ็นสัญญาและเปิดตัวทางด้านเจ้าแบงค์ศุภณัฐ์ เหมือนตาครับกองหน้าดาวรุ่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยสัญญายืมตัวครับเป็นระยะเวลา1ปีด้วยกันเลยครับอย่างไรก็ตามครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าแบงค์นั้นครับได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยครับเพื่อเตรียมเอกสารการทำงานหรือทางด้าน Work Permit ครับก่อนที่จะบินกลับไปเปิดตัวกับสโมสรใหม่อย่างเป็นทางการเลยครับและสำหรับทางด้านศุภณัฐ์ เหมือนตานั้นครับลงเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับไปแล้ว101 นัดทำไป 24 ประตูกับ 15 แอสซิสต์และมีส่วนครับในการพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก3สมัยแชมป์เอฟเอคัพ2สมัยแชมป์ลีกคัพ2สมัยและแชมป์ไทยแลนด์แชมป์คัพอีก1สมัยด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่2ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี FC กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้รับข่าวดีเลยครับลุ้นที่จะได้แข้งบราซิลตัวใหม่คืนสนามให้กับสโมสรเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านมูริโล่ เฟรตัสนั้นครับในลูกตัวใหม่ของทางด้านชลบุรี FC เตรียมที่จะ comeback กลับมาช่วยทีมในเร็วๆนี้ครับหลังยังไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับนับตั้งแต่ย้ายเข้าร่วมทีมในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาแหละครับและโดยทางฝั่งของทางด้านมูริโล่ เฟรตัสนั้นครับแข้งแซมบ้าวัย27 ปีครับย้ายมาจากสโมสรอย่างทางด้านชาเปโคเซ่ทีมในลีกบ้านเกิดแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามช่วยทัพฉลามชลในเกมลีกประจำนัดที่ผ่านมาเพราะยังมีปัญหาการบาดเจ็บที่กระจกตาครับทำให้ต้องพักรักษาตัวมาตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นไปจนถึงช่วงออกสตาร์ทในฤดูกาล 2023 นั่นเองนะครับและจนกระทั่งล่าสุดครับได้รับรายงานออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านมูริโล่ ฟาตาสนั้นครับได้กลับมาร่วมซ้อมกับผู้ร่วมทีมและลงสนามอุ่นเครื่องไปแล้วครับให้กับชลบุรี เอฟซีในเกมที่ถล่มสมุทรปราการซิตี้ไป 5-0 เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาทำให้คาดว่าเจ้าตัวนั้นครับอาจจะมีลุ้นได้ลงสนามนัดแรกครับในเกมที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านราชันคูขาวลำพูนวอริเออร์ในวันอาทิตย์นี้เลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของชลบุรี เอฟซีครับอย่างที่บอกไปครับก็จะเปิดรังพบกับลำพูนวอริเออร์ในศึกไทยลีกครับประจำฤดูกาล 2023 นัดที่ 4 ครับในวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนที่จะคิกออฟเวลา 18 นาฬิกาตรงครับณสนามของทางชลบุรี UTA สเตเดียมนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารต่อไปครับเป็นข่าวดีของแฟนบอลเมืองทองครับแต่เป็นข่าวร้ายของฝั่ง BG ครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของธนชนาธิปอดที่จะเจอกับกิรินพยองครับหลังอยู่ในช่วงของขั้นตอนเรียกความฟิตอยู่เลยครับ โดยสัปดาห์หน้าชนาธิป สรงกระสินธ์นั้นครับก็ยังไม่พร้อมลงสนามช่วยบีจีปทุมครับที่จะเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดสโมสรเก่าครับในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนเนื่องจากอยู่ในขั้นตอนการเรียกความฟิตจากการบาดเจ็บครับที่เกิดขึ้นที่ขาขวาครับในเกมไทยลีกนัดที่ 3 ซึ่งก็ออกไปเยือนชนะอุทัยครับ2-0 แถมเจ้าตัวนั้นครับยังยิงประตูตอกฝาโลงให้กับทีมได้อีกด้วยเลยครับ และซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับก็ทำให้เพลย์เมคเกอร์รายนี้ครับก็จะพลาดเจอทีมเก่าครับหลังจากบัตรได้ขายหมดแล้วครับและคาดว่าเดอะแรบบิทครับน่าจะได้ใช้งานแข่งเจ้าของค่าตัว 70 ล้านบาทในการย้ายมาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่มาร่วมทีมบีจีในนัดที่ 5 ครับที่จะออกไปเยือนสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดนั่นเองเลยครับและสัปดาห์หน้าเจ้าเจนั้นครับเคยเล่นให้กับเมืองทองครับในซีซั่น 2016 และซีซั่น 2017 เล่นเฉพาะเลกแรกครับลงเล่นไปทั้งหมด 57 นัดซัดไปได้ 6 ประตูพร้อมกับคว้าแชมป์ไทยลีกจากนั้นครับก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เจลีกครับกับทางด้านซัปโปโรตั้งแต่ 2017 จนถึง 2021 ลงสนามไปทั้งหมด 123 นัดซัดไปได้ 15 ประตูกับ 22 แอสซิสต์ด้วยกันแหละครับและโดยหลังจากนั้นครับก็ได้ย้ายไปอยู่กับทางด้านฟอนตาเล่ครับโดยค่าตัว 130 ล้านบาทในฤดูกาล 2022 ลงเล่นไปทั้งหมด 27 นัดยิงไปได้ 3 ประตูและทำไป 3 แอสซิสต์จนย้ายมาอยู่กับ BG ปทุมครับโดยค่าตัว 70 ล้านบาทและถือเป็นสถิติสูงที่สุดในการซื้อตัวนักเตะไทยที่แพงที่สุดครับในวงการลูกหนังสยามอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่ 3 ครับเราไปอัปเดตกันที่กวางโซหมาไพกันหน่อยครับสโมสรรีโอเชียงรายครับเมื่อล่าสุดได้จับมือกับสโมสรเจจูยูไนเต็ดครับเตรียมที่จะส่งแข่งไปฝึกซ้อมที่เกาหลีใต้พร้อมกับจัดแมตช์การกุศลตอนปีหน้าเลยครับโดยล่าสุดเลยครับประธานสโมสรของเชียงรายนั้นครับหรือทางด้านคุณมิติติยพรัตน์ครับเข้าร่วมประชุมกับทางด้านรีโดยุนผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางด้านสโมสรเจจูยูไนเต็ดทีมจากศึกเคลีก1ในประเทศเกาหลีใต้พร้อมกับร่วมมือกันครับระหว่าง2สโมสรในระยะยาวด้วยกันเลยครับและซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับโดยทางด้านสโมสรเชียงรายนั้นครับมีแผนที่เตรียมที่จะส่งนักเตะไปร่วมฝึกซ้อมที่เจจูยูไนเต็ดประเทศเกาหลีใต้และเตรียมที่จัดการแข่งขันครับเพื่อเป็นการกุศลระหว่างทั้งสองทีมครับในช่วงต้นปีหน้าโดยรายละเอียดทางสโมสรก็จะแจ้งภายหลังอีกครั้งเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านเชียงรายนั้นครับก็จะเปิดรังพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดครับในศึกไทยลีก1ประจำฤดูกาล 2023 นัดที่ 4 ครับในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนครับที่จะคิกออฟเวลา 20 นาฬิกาตรงณสนามบริโอเชียงรายสเตเดียมนะครับ และส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยU23 ปีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดสมาคมครับได้เรียก 21 แข้งช้างศึกชุดลุยเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ครับเข้าแคมป์เก็บตัวเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นครับได้ประกาศรายชื่อ 21 นักฟุตบอลทีมชาติไทยครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมเอเชียนเกมครับครั้งที่ 19 ที่ประเทศจีนด้วยกันเลยครับและซึ่งอย่างไรก็ตามครับโดยรายชื่อ 21 นักเตะของทีมชาติไทยครับที่ถูกเรียกตัวมาครับผู้รักษาประตูครับนำโดยทางฝั่งของทางด้านศิรวัตรอิงแก้วธีรวุฒิสวรรค์สวัสดิ์ครับนพพลละครพลในขณะที่กองหลังครับนำโดยทางฝั่งของทางด้านอนุศักดิ์ใจเพชรบุคลีแหลมดีจักรพงษ์แสนมะหุ่งพงศกรตรีศาสตร์และทางด้านทางฝั่งของทางด้านทรงชัยทองฉ่ำแม็กซิมิเลียนสไตล์บาวเออร์นาคินวิเศษชาติอภิสิทธิ์แสงสีขมวลกิษณะนนทรัตน์โดยขณะที่กองกลางครับนำโดยทางฝั่งของทางด้านวริชชูทองสิริมงคลรัตนภูมิปุรเชษฐ์ทอดสนิทชัยยาพิพัฒน์สุพรรณเภสัชและทางด้านสิทธาบุญเล่ากิติศักดิ์พุจันทร์ในขณะที่กองหน้าครับ3คนครับนำโดยทางฝั่งของทางด้านพันธมิตรประพันธ์พิทักษ์ปิมแป้และทางฝั่งของทางด้านยศกรบูรพาเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ